สดุดีบทที่17คําอธิษฐานขอให้พ้นจากการกดขี่ข้าแต่พระยาเวขอทรงสดับคำร้องขอความยุติธรรมขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ขอเงียบพระกันฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ซึ่งมาจากริมฝีปากที่ไม่หลอกลวงขอให้การชนะความของข้าพระองค์มาจากพระองค์ ขอทอดพระเนตรสิ่งที่เที่ยงธรรมเมื่อพระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์และเสด็จเยี่ยมเยียนข้าพระองค์ในเวลากลางคืนเมื่อทรงทดสอบข้าพระองค์แล้วพระองค์จะไม่พบความอธรรมในข้าพระองค์เลยปากของข้าพระองค์ก็ไม่ได้ละเมิดในเรื่องกิจการของมนุษย์โดยอาศัยพระวจนะจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ได้เลี่ยงพ้นทางของคนโหดร้ายย่างเท้าของข้าพระองค์แนบสนิทกับวิถีของพระองค์เท้าของข้าพระองค์ไม่ได้พลาดข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์เพราะพระองค์จะทรงตอบข้าพระองค์ขอเอียงพระกันฟังถ้อยคําของข้าพระองค์เถิดขอทรงสําแดงความรักมั่นคง ของพระองค์อย่างอัศจรรย์เถิดข้าแต่พระองค์ผู้ทรงช่วยบรรดาผู้ลีภ้ภัยให้พ้นจากผู้ที่ลุกขึ้นสู้พวกเขาโดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ขอทรงรักษาข้าพระองค์ดั่งแก้วตาขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้ใต้ร่มปีกของพระองค์ให้พ้นจากคนธรรมผู้ล้างผ่านข้าพระองค์และจากศัตรูอัมหิตที่ล้อมข้าพระองค์ไว้ ใจของเขาไร้ความสงสารปากของเขาพูดจายะโสเขาสะกดรอยฆ่าพระองค์เดี๋ยวนี้ได้ล้องฆ่าพระองค์ไว้เขาจ้องจะเหวี่ยงฆ่าพระองค์ลงดินเขาเป็นดุจสิงที่กระหายอยากจะกัดฉีกเหมือนดังสิงหนุ่มซึ่งสุ่มดักทำร้ายอยู่ในที่ซ่อนข้าแต่พระยาเวขอทรงลุกขึ้นปะทะเขา และความเขาลงขอทรงช่วยชีวิตข้าพระองค์ให้พ้นจากคนอธรรมด้วยดาบของพระองค์ข้าแต่พระยาเวขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมนุษย์โดยพระหัตของพระองค์คือพ้นจากมนุษย์ผู้ซึ่งส่วนแบ่งของชีวิตอยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงให้ผู้ที่พระองค์ทรงรักได้อิ่มท้องลูกหลานของพวกเขาก็อิ่มเอม และทิ้งความมั่งคั่งไว้แก่ลูกอ่อนของตนส่วนข้าพระองค์นั้นจะเฝ้าดูพระพักของพระองค์ในความชอบธรรมเมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์จะอิ่มเอมใจด้วยพระลักษณะของพระองค์